พี่เอกพี่
อ่าฮะ
มอกดูตรงไหน
มอกใช่ไหม ก่อนอื่นนะทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ อุปกรณ์ gadget อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหล่ทั้งหมดเนี่ยทุกยี่ห้อเลยนะที่ได้มาตรฐานนะควรจะต้องมีมอกแล้วคราวนี้มันจะมีมอกจริงมอกปลอม เราก็ไม่รู้ว่าไหนจริงไหนปลอมใช่ไหมเพราะฉะนั้นทีนี้อย่างแรกนะวิธีการดูมอกนะก็คือให้ดูที่มันจะมีเป็นอย่างเงี้ยทุกคนมันจะมี คิว อาร์ code นะครับแต่ถ้าพี่เอกจะเซ็นเซอร์ คิว อาร์ code นิดนึงนะตัวปลั๊กไฟก็จะมีมอกเห็นไหมครับแบบนี้หรืออ่ะ power bank อย่างเงี้ยอ่ะดูนะเนี่ย power bank ก็จะมีมอกแบบนี้ทุกคนเห็นไหมมี คิว อาร์ code แบบนี้แต่พี่เอกจะเซ็นเซอร์ คิว อาร์ code นะครับทีนี้วิธีการเช็คว่าของจริงหรือของปลอมให้เราทำอย่างนี้ครับทุกคนก็สแกนง่ายๆเลยครับพอเราเจอ คิว อาร์ code เราไปซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ gadget ไอ ที ต่างๆนะครับเราอยากรู้ว่ามันได้มาตรฐานไหมนะครับเราก็แค่เข้ามือถือของเราแล้วก็สแกนที่ คิว อาร์ code ที่มันให้มาที่มันอยู่ติดอยู่ที่กล่องครับอ่ะสแกนปุ๊บมันจะขึ้นรายละเอียดเห็นไหมอ่ะมันจะขึ้นรายละเอียดข้อมูลของสินค้าตัวนี้อ่ะพอมันขึ้นรายละเอียดมาแบบนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็มาเช็คนะครับข้อมูลที่เราสแกนมาได้กับตัวสินค้าเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าอ่ะอย่างตรงนี้อ่ะพอพี่เอกเช็คปุ๊บเข้ามาเป็นรุ่นนี้อ่ะเป็น power bank รุ่นนี้ความจุเท่านี้อ่ะตรงกันแสดงว่าอันเนี้ยของแท้ได้มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนอ่ะมองข้ามเรื่องนี้แต่จริงๆพี่เอกบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเวลาเราซื้อของที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ gadget ไอ ที ต่างๆที่มันมีมอกสแกนเช็คตรวจตรงจะได้ไม่เจอของปลอมไม่แท้ไม่ได้มาตรฐานนะครับ